อ๋ออันนี้คือมื้อที่เรากินที่ British Museum กัน <laughs> หิวข้าวแต่ไม่ได้ไม่ได้ออกไปข้างนอกกินข้าว
ไม่ได้ห่อข้าวมา
ใช่ก็เลยกินเอ่อของกรุบกริบนะ กินคงกินเค้ก
ไม่แต่ว่าเอ๊ะทำไมบอกว่ากินข้าวแล้วทำไมเราเห็นเค้กนะ
เอ๊ะคือเค้กอะของตัวน่ะ
เอ๊ะ
เค้กเท่ากับข้าวสำหรับหน้าเค้กถ้าเปิดดิกชันนารีอะเค้กคือข้าว
เอ๊ะ คือทุกคนเข้าใจมีนาไหมว่าทำไมมีนาถึงไม่
คือข้าว
approve การกินอาหารของคนคนนี้อะ
เค้กคือข้าว เค้กคือข้าวค่ะทุกคนเค้กคือข้าว
ไม่ไม่
เค้กคือข้าว
ไม่เค้กคือ carb carb ไม่ใช่ข้าว
มันเป็นแป้งเหมือนกันข้าวคือแป้ง เค้กคือแป้ง แป้งย่อยเป็นน้ำตาล อ่ะ เค้กมีแป้งกับน้ำตาลก็คือข้าวปะวะ สุดท้ายแล้วมันก็โดนย่อยเป็นน้ำตาลเหมือนกัน ผิดตรงไหน ผิดตรงไหน
อาหารมันไม่ครบไงสารอาหารมันไม่ครบสารอาหารมันไม่ครบเข้าใจไหม
แต่มันก็ข้าว มันก็ข้าวทุกคน
ไม่ไม่ไม่เราจะกินเค้กแทนข้าวไม่ได้โดยเด็ดขาด
โอเค ข้าม
โอเค